มีของฝากพี่ได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูนะคะ นั่นไง เห็นแล้วดูสิ เขาชอบมากเลย ชอบไหม ชอบ เอาไหม เอาไหม เอาไหมครับ เอา เอานั่งลง เอาแล้วแบ่งน้องด้วยไหม แบ่งไหม แบ่ง อ่ะ มาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้มา อ่ะพี่มาเอาไหม มา มา อ่ะ พี่ได้เอาไหมครับ อ่ะมาเร็ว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 อ่ะ เอ้ยได้ยินเสียงพี่มาไหมครับ แล้ว พี่มาเอาไหม เอาปะ เอ้ย แกล้งแกล้งครับทุกคน <laughs> สตาร์ <laughs> งัวค่ะ งัว งัว เอ้ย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  แม่ชอบแกล้งน้องค่ะ ดูดิ เอ้ย เอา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 แม่วางแล้ว แม่วางแล้วลูก โอ้ย งัวครับ อ่ะแบ่งกัน จับลงไปกินกับเขาไปลูกไป ลงไป ไป จับลงไปลูก ไป ลงไป กดจับไม่ค่อยเข้าพวกหรอกค่ะทุกคน อันนี้เหลือแค่เนี้ย อ่ะ จับกินกับเขาลูก อย่าให้จับกินด้วยลูก จับกินด้วย เออ ให้จับกินด้วย ดูพี่ดา ให้น้องกินด้วยลูก ให้จับเข้าด้วยเร็ว ไปแล้วค่ะทุกคน นี่แหละของโปรดเด็กๆบ้านนี้